ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็อยู่กับผมเอง เมคารีกันอีกเช่นเคยนะครับ และในวันนี้ผมก็จะมา เล่น แมปโกโจนะฮะรีวิวนั่นแหละ อันนี้ก็เป็นยูทูบวี1นะ ผมก็ <laughs> กูไก่อะ กูไก่นะฮะ เปิดฮาคิก่อน ผมก็ใช้ผล นี้ ผมแนะนำไม่ให้ตีเจ้าทะเลนะ มันอ่อนนะ เจ้าทะเลอะ ตีแล้วมันก็ได้ตังค์นะ แต่ว่า ไม่แนะนำมาแหละ ใส่ไม่แนะนำ วิเกือโอ้นั่นไง เดี๋ยวผมขอตัดไปตอนที่ผมเข้าเซิร์ฟวีเลยนะ ผมจะลองหาหมัดโกโจดู และในตอนนี้ผมก็ได้เข้ามาอยู่ในแมป นี้แล้วนะฮะ มันก็เป็นบั๊กอะไรไม่รู้อะ เลือดของผมมัน เป็นเงี้ย เดี๋ยวมัน ผมไม่ละ อัพรัวๆเลย ดูนะ เดี๋ยวผมจะ คลิปนี้น่าจะประมาณ 8-7 นาทีนี่แหละ เพราะว่า ผม จะอัดนั่น ผมมีเรียนนะ ผมเลยอัดน้อยๆหน่อย เรือก็เร็วจัดเลย ใช่เรือมันก็เร็วจัดเลย เรือมันสวยนะทุกคน ใครว่าไม่สวยแต่ว่า ก็คือแบบ นี่ไง อันนี้ผมก็ชอบเล่นมันมากเลยนะครับ แมปนี้ก็ แต่มันก็ไม่ใช่แมปหลักที่ผมเล่นนะ เดี๋ยวผมขอ หาก่อนว่าหมัดโกโจมันขายตรงไหนนะ ไม่ก็ผมก็จะไปถามเจ้าของแมปเอาเอง เพราะผมเนี่ยรู้จักกับเจ้าของแมป นะ ใช่ โอ้ โอเคดูนี่ เฮ้ยใช่ไหมวะ อุ้ยเฮ้ย เฮียกูไปตั้งไกลอ่ะ ผมจะลองซื้อหมัดโกโจนะ มันเมียเป้าหมัดโกโจอะ เมียเป้า นี่ผมก็ ไม่ค่อยตึง เท่าไหร่นะ อุ้ยเอาอีกแล้วเฮียแม่ง สัตว์ เดี๋ยวกระทืบแม่งเลยนะ ใช่ไหม อันนี้เป็นบอสเหี้ยอะไรวะ ขอค่ะ <sighs> ไปตั้งไกล ผมจะได้ไปเรียนละ อันนี้น่าจะ8 หรือ 7นาที แป๊บนึงผมขอตัดก่อน โอเคทุกคนผมก็มาถึง เกาะอะไรก็ไม่รู้นะ เซ่ ก็มาอยู่เกาะอะไรไม่ก็ไม่รู้ ใช่ หืม เกาะอะไรวะ บอสโนบอเกาะโนบอ ฮะ ไม่ตาย หมายความว่ายังไงอ่ะ หืม เฮ้ยทุกคนมัน
มา6 โมงแล้วเนี่ย
แป๊บนึง โอเคทุกคนผมก็รู้แล้วว่าบอสอะไรโหดสุดในเกมนะ หืม
มึงผู้ใดใจดีสิมาหาสอนมึงเด้อไปตู้เด้อ
อะไรเนี่ย ชื่อละ หืม
ลูก เอาโทรศัพท์มาให้ยาย
โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อน จุกกู้
คนป่วยใหญ่ไปแล้วนะครับ
ไม่ใช่นะฮะ
มาไหม
โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะฮะ รีวิวแมป Bacon Sea เฉยๆ